สวัสดีครับพ่อพี่น้องครับ มาพบมาพ้อกับจ่ากวางอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ กับข้าวกับน้ำเฮามื้อนี้เป็นปิ้งปลาข่อครับ ที่มาฝากพี่ฝากน้องมื้อนี้เนาะ กับตำบักถั่ว นี่ครับปลาข่อ ปลาข่อแดดเดียวครับพี่น้อง ตัดหัวเรียบร้อยแล้วครับนี่ โตบ่ได้ใหญ่ปานใดครับ เทาๆแน่เนาะ อยู่ข้างบ้านคือเก่าครับพี่น้อง นี่ โตบ่ได้ใหญ่ครับ ยังบ่ได้สุกครับ แต่บักถั่วหยังเตรียมไปเรียบร้อยแล้วครับ ก็ย่างไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง เอาเป็นว่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ จั่งมาเบิ่งกัน เป็นตำบักถั่วกับปิ้งปลาล่ะครับพี่น้องเนาะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ตำบักถั่วกับปิ้งปลานะครับ ปิ้งปลาแดดเดียวครับ เป็นปลาข่อครับ แดดเดียว คือสิสุกอยู่ดอกพี่น้อง ทรงคือจักสิไหม้บ่ไหม้เด้อ เบิ่งไกลๆ โอ้ หักหักครับพี่น้อง นี่ครับ กับตำบักถั่วเนาะ แล้วก็ผักแกล้มก็บ่มีหยังหลายครับ มีนี่ครับ มีดอกข่า บักเขือครับ ผักกาดขาว มีเท่านี้ครับพี่น้อง ข้าวเหนียวคือเก่าครับ กองข้าวน้อย มาครับพี่น้องครับ กินนำกันกับผมคือเก่าครับพี่น้อง ปิ้งปลาพี่น้อง นี่ครับ นี่แหละพี่น้อง พ้ออยู่บ้านเฮาเนาะ นี่ นี่สิครับพี่น้อง จะขึ้นเขามันเติบไปครับ เนี่ย แบบเนี้ย เดี๋ยวผมเอาออกจากหีบมันก็พี่น้อง นี่ ฟางทีเลย โอ้ อันคันแม่นแดดเดียวเนี่ยมันก็สิพอดีครับเนี่ยปลาคอแดดเดียวแห้งหลายกว่านี้ก็สิบ่แซ่บปานใดครับ พี่น้องครับ <laughs> กับข้าวบ้านเฮา พอดีเลยครับ บ่ต้องให้มันแห้งหลายครับเนี่ยปลาคอแดดเดียวบ่ต้องย่างมันแห้งหลาย คนมาแล้ว <laughs> นั่นนั่น <laughs> เอาน้ำส้มสายชูใส่อยู่ครับ คือเอาบ่อยู่อะเบิ่งแล้ว ไปปลาแดดเดียว งั้นพอดีครับพี่น้องนะ เบิดไปแล้วครับสองตัว <laughs> ช่วงนี้ก็สิเป็นสาเอาบ่คือครับปลา มันเป็นช่วงหน้าแล้งเนาะ บ่แม่นหน้าฝนบ่ได้ตกปานใด <laughs> มันจะมักกว่าครับ เอาออกจากปิ้งครับพี่น้อง นี่แหละครับ มันจั่งสิเข้ากัน ปลาข่อแดดเดียว ครับ ตำบักถั่ว ข้าวเหนียว โอ้ย คือยังมีคนมาส่องเบิ่งผมครับพี่น้อง <laughs> เพิ่นมาหยังบุ <laughs> ส่องเบิ่งก็ไปครับพี่น้อง อ้าว เอาก้างมันออกจักหน่อยหนึ่งพี่น้อง นั่น เพิ่นสิมาแล้ว เพิ่นสิมาแล้ว เอา <laughs> เกือบมืดครับ มาแลงมื้อนี้ ลงค่ำแล้วครับ เดี๋ยวสิเลิกงานครับพี่น้อง เดี๋ยวสิเลิกงาน มาย่างปลาเนาะ คงสิเบิดพี่น้อง คำหนึ่ง เบิดแล้วครับ ตำบักถั่วพี่น้อง ปลาเหลือตัวเดียวครับ ปิ้งปลาค่อแดดเดียวกับตำบักถั่วข้าวเหนียว แล้วก็ดอกข่าเนาะ มีผักกาดขาว กะหล่ำ บักเขือ สองสามหน่วย ผมก็อิ่มครับ เบิดพอดีครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ ในระหว่างการรับประทาน คันบ่สุภาพจังใดนะครับ จ่ากวางขออภัย แล้วก็ขอโทษพี่น้องหลายๆ เด้อครับ พี่น้องครับ คำเว้าคำจาในระหว่างรับประทานบ่เรียบร้อย ก็ต้องขออภัยอีกข้อหนึ่งนะครับ ค่อยพบพ้อกันคลิปหน้านะครับ คือเก่าครับพี่น้องครับ มักก็กดไลค์ ถืกอกถูกใจก็กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้จ่ากวางเด้อครับพี่น้อง พอไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้องครับ อิ่มแล้วครับ สวัสดีครับ